Event นี้มันสำคัญตรงที่ว่าไม่ใช่แค่สอนเรื่องเทคนิคและ fundamental เพียงอย่างเดียว แต่ว่าเขาจะให้ outlook และมุมมองช่วงเศรษฐกิจแย่ๆเนี่ยของปีนี้สมควรที่จะเตรียมตัวยังไง สมควรที่จะวางแผนการเงินวางแผนชีวิตอย่างไร เพื่อสู้ต่อไปนะครับ เข้าสู่ปี 2024 แล้วก็ไปข้างหน้าอีก
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับงานที่เรากำลังจัดขึ้นมาเนาะ 28 ตุลาครับ
28 ตุลาโอเค
ใช่วันเสาร์เนาะวิทยากรเนี่ยเรามี 3 ท่านเนาะ
ครับ
พี่ Pedro พอจะแนะนำวิทยากรได้ไหมครับว่าเขาเก่งในด้านไหนๆบ้าง
2 ใน 3 ท่านเนี่ยนะครับก็เป็นเพื่อนผมนะครับครูหยงธำรงชัย แล้วก็โค้ชเป็กนะฮะหรือเป็กปุญญวีดร.ต้องเนี่ยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักนะครับแต่ว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับดร.ต้องมาท่านเป็นคนดังคนหนึ่งนะครับดังเรื่อง Miss Universe ด้วยอะไรนะครับก็
ใช่เขาเป็นคนที่ coaching เนาะคอยแบบขุดพลังข้างในจากคนออกมา
ครับ
ให้ได้แสดงศักยภาพกัน
ซึ่งมองว่า 3 ท่านนี้บรรยายด้วยกันแบบนี้มันเป็นอะไรที่ครอบคลุม ทุกมิติและทุกอย่างของการลงทุนเลย เพราะว่าดร.ต้องในด้านของ mindset แล้วก็ปรัชญา psychology อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก ในการดำเนินชีวิตใช้ชีวิตลงทุนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ ส่วนครูหยงเนี่ยก็เชี่ยวชาญในด้านเทคนิคมากๆนะครับ ส่วนโค้ชเป็กนะครับ โอ้โห เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับ fundamental หรือ macroeconomic หรือเศรษฐกิจมหาภาคหรืออะไรเงี้ย โอ้โห บอกเลยดีเยี่ยมนะครับ
จริงๆ ตอนนี้เนาะนักลงทุนหลายๆคนมี pain point หลายๆ อย่างเลย ช่วงนี้ก็ยากลำบากมากๆเลย เอ๊ะปกติเนี่ยเวลาเราพูดถึง มันนี่มันต้องย้ายไปสักที่หนึ่งถูกไหมแต่ตอนนี้ผมมองไปทางไหนก็มีแต่เรื่องแย่ๆไปหมดเลย
คือ3ท่านนี้ก็พิสูจน์มาแล้วนะครับ อยู่ในวงการนี้นะครับ ประสบการณ์เนี่ยเราเทียบเท่าไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้จากคนที่เคยผ่านมาแล้ว เคยเจ็บมาแล้วนะครับ เพื่อให้เราไม่ต้องเจ็บมากขนาดนั้น ในโบรชัวร์หรือโปสเตอร์ของงานนี้จะเห็นว่าเรียกว่า3 Musketeer นะ แล้วก็มีรูปของทั้ง3ท่านเนี่ย เราอยากจะได้ความรู้อะไรเนี่ย เราก็จะไปพวกอินเทอร์เน็ต YouTube พวกคลังวิดีโอคลิปนะฮะ คุณซื้อคอร์ส แต่ว่า Event นี้มันสำคัญตรงที่ว่าไม่ใช่แค่สอนเรื่องเทคนิคและ fundamental เพียงอย่างเดียว แต่ว่าเขาจะให้ outlook และมุมมองช่วงเศรษฐกิจแย่ๆเนี่ยของปีนี้สมควรที่จะเตรียมตัวยังไง สมควรที่จะวางแผนการเงินวางแผนชีวิตอย่างไร เพื่อสู้ต่อไปนะครับ เข้าสู่ปี 2024 แล้วก็ไปข้างหน้าอีกครับ
ผมต้องเคลียร์ตารางไปแล้วแหละวันที่ 8 ตุลาเนาะ
ครับ
ถ้าใครมางานก็ได้เจอพวกเรา2คนอยู่แล้วแล้วก็มีนักลงทุนอีกหลายท่านที่เข้ามาร่วมกัน
ใช่ครับ
ก็เป็นเหมือนเป็นงาน meeting ด้วย แล้วก็เป็นงานสัมมนาที่ได้ความรู้ด้วย
ครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะมาแล้วก็สนุกกับเรา
ใช่ แต่ว่าเราก็เพิ่มเติมนะ หลายคนในวงการหุ้นเนี่ย ต่อให้คุณเคยฟังเป๊กกับหยงมาก่อน สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ มันจะทำให้คุณพร้อมจริงๆ ตาสว่างมากขึ้น ไม่ว่าจะด้านของการ technical trading หรือ fundamental investment หรืออะไรต่างๆ คนเราเนี่ยไม่ใช่นั่งหน้าคอมแล้วก็ลงทุน แต่ว่าดร.ต้องก็จะสร้าง confidence สร้างบุคลิกภาพของตัวเอง ต่อให้คุณออกข้างนอก trading room หรือ investment room หรือคุณไปเจอคนเก่งๆอะนะฮะ คุณต้องมี image ที่ดีด้วย นี่คือสิ่งที่ดร.ต้องเนี่ยเอาความรู้เนี่ยมาแชร์กับทุกๆท่านเลยครับ
ไม่ใช่แค่ด้านการลงทุนอย่างเดียวเนาะเป็นด้านการใช้ชีวิตของนักลงทุนคนหนึ่งด้วยเนาะเหมือนสิ่งที่ผม
ครับ
ประสบปัญหาก็คือเวลาผมเป็นนักลงทุนเนี่ยผมมักจะคุยกับคนอื่นที่อยู่นอก circle ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
ครับ
ผมคิดว่างานนี้อาจจะทำให้เรา blend หลายๆอย่างเข้าด้วยกันแล้วก็ทำให้ชีวิตเราน่าจะดีขึ้นได้ในทั้งด้านลงทุนและการใช้ชีวิตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ คือแบบว่าเราจะเป็นเหมือนมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดเลย เบนเก่ง technical เบนเก่ง fundamental และเบนเก่งเรื่อง philosophy ปรัชญา psychology บุคลิกภาพทุกอย่าง โอ้โห บอกเลยเบนเป็นคนมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบจริงๆ
อืม
สาวๆ ก็มาจีบเบนเยอะเลยนะครับแล้วก็ทุกคนอยากจะมาทำธุรกิจมาทำดีลกับเบนทั้งนั้น เบนก็เป็นนักลงทุน พอร์ตโตพอสมควรเลยนะครับ แล้วอายุอย่างน้อย อายุเท่าไหร่อ่ะ
ปีนี้26ครับ
เริ่มลงทุนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
รู้จักตลาดหุ้นเลยแล้วก็เข้ามาซื้อหุ้นตัวแรกน่ะตอนม.4 อ่ะผมจำไม่ได้แล้วกี่ปีแล้วสักอายุ16 17เนาะ
เขา
ก็
ลงทุนได้เหรอ
10 ปีอ๋อตอนนั้นผมใช้ชื่อพ่อ
วัน เออใช่ไหมใช่ไหมเออเออ
ใช่ก็หุ้นตัวแรกผมจำได้ผมซื้อ CPO น่าจะเป็นหุ้นตัวแรกๆของใครหลายๆคนเลยใช่ป่ะ
อ๋อใช่ใช่
เออ
แล้วเบนก็เรียนรู้เรื่องการลงทุนเรื่องหุ้นเนี่ยอ่านหนังสือจากการดู YouTube แล้วก็จากกูรูต่างๆด้วยใช่ไหม
จริงๆที่ผมมาช่วยงานเนี้ยแล้วแบบผมอยากช่วยมากๆเพราะว่าจุดเปลี่ยนอ่ะผมคือพี่หยงนะ
อ๋อ
เออแต่พี่หยงไม่รู้ตัวเพราะว่าตอนนั้นผมยังเป็นเด็กคือพี่หยงอะไปสอนที่มหาลัยมันมี
อืม ครับ
Stock University
อ๋อ
เออพี่หยงเข้ามาสอนแล้วก็แข่งกัน
อ่า เอาบัวหลวงป่ะ
ว่า ใช่ใช่ใช่ของบัวหลวงเออแล้วผมก็ได้ที่หนึ่งพอดีเออ
อ่าโอเคโอเค ครับโอ้
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นทำให้แบบว่าเฮ้ยผมมั่นใจแน่เลยว่าแบบเฮ้ยผมต้องประสบความสำเร็จในด้านนี้แน่เลยเพราะว่าแบบถ้าเราไม่เก่งเราจะได้ที่หนึ่งเหรออะไรก็คิดตามเด็กๆเนาะเราก็แบบพอเรามั่นใจว่าเราสามารถทำได้มันทำให้เราแบบตั้งใจกับมันแล้วก็ไปต่อได้เรื่อยๆเลย
อืมก็เบนโตมาเยอะพอสมควรเห็นใส่เรือนตัวเทปโชว์หน่อยสิ
ใส่เรือนเดียวกันมาด้วยวันนี้
คือ
ตลกมาก
คือพี่ใส่ไม่ว่าเพราะพี่อายุเยอะแล้วแหละแต่ว่าน้องเนี่ยนะอายุห่างกันมากใส่เรือนเดียวกับพี่นะพี่รู้สึก
วันนี้ก็คือไม่ได้นัดกันเลยนะ
เออ พี่รู้สึกว่าพี่ช้าไปหรือเปล่าหรือเร็วเราอะเร็วเกินไปหรือเปล่า
กลายเป็น ก็มีจริงๆว่ามีพี่ไปโดนไอดอลนั่นแหละก็แบบเฮ้ยมีนาฬิกาดีๆติดไว้สักอันหนึ่งมันก็โอเคเวลาออกงานหรือว่าเวลาไปเจอผู้คนใช่ไหมก็
<laughs> อ่าอ่า
ให้เรามีเฟอร์นิเจอร์บ้างไม่งั้นเดี๋ยวเราเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครก็เขาก็ดูจากข้างนอกเราก่อนอยู่ละ
ครับ ครับ
เอออย่างน้อยติดไว้สักนิดนึง
อืม
มันก็โอเคอย่างน้อยมันถึงตอนนี้ราคามันจะร่วงมาเยอะแต่ผมว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่รักษาวาลูได้บ้างล่ะ
ใช่ ใช่
เออ
สิ่งมันเนี้ยมันเป็นไปได้เพราะว่าพอเราโตเรามีเงินมากขึ้นมันแล้วก็เราจะไม่มีอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อย่างที่เบนพูดนั้นก็ได้เรียนรู้จากกูรูอีกมากมายแล้วก็จากความตั้งใจ
ใช่
เรียนเพราะเราสนใจในเรื่องนี้เนาะแต่เราเคยเจ็บมาก่อนด้วยใช่ไหม
โอ้แน่นอนเคยเจ็บมากแต่ว่าตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กๆเนาะยังดีที่ยังเริ่มด้วยเงินน้อยๆเนาะช่วงนั้นที่เจ็บหนักๆถ้าคนจำได้น่าจะเป็นช่วงแจ๊ส
ครับ อืม
มินช่วงประมูลอยู่ดีแจ๊สก็เข้ามาประมูลแข่งกับ3ค่าย AIS dtac True อะไรเงี้ยหุ้นมันก็ลงมาโหฬารเลยครั้งแรกที่ทำให้ผมรู้ว่าเจ็บตัวมันเป็นยังไงเพราะว่าพอร์ตหุ้นน่าจะหายไป 50-60%เนาะแต่ว่ามันก็เป็นเงินแค่หลักแสนก็เลยคิดว่าทำงานแป๊บเดียวก็กลับมาได้ละแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยผมคิดอีกแบบหนึ่งว่าแบบตอนนี้ wealth ของเราเนี่ยต้องมอง defensive มากขึ้นเนาะเพราะว่า wealth ของเราที่หายไปเนี่ยตอนนี้ไม่น่าจะสามารถชดเชยด้วยการทำงานกินเงินเดือนมาได้ละดีแล้วที่เคยเจ็บตอนเด็กมาก่อนเนาะก็เลยทำให้ในอนาคตเนี่ยเรามองภาพได้กว้างยิ่งขึ้นเราก็มีความระมัดระวังมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่สิ่งที่เบนซ์เพิ่งพูดเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์มากต่อวัยรุ่นนะคนที่เพิ่งเรียนจบมหาลัยอย่างเงี้ยก็อันนี้คือเป็นโอกาสทองของคุณที่จะมาอีเวนต์เนี้ยนะฮะมันมีมูลค่าจริงๆคุณเข้ามาปุ๊บแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรเงี้ยก็ได้เป็นเหมือนเบนซ์อะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ผมก็หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในการลงทุนเนาะ
ใช่ใครๆก็สามารถพัฒนาตัวเองได้แหละแต่ละคนนาฬิกาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนี้นะครับมีวิกฤตในชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีด้วยซ้ำนะครับถ้าเราไม่เจ็บเราไม่เรียนรู้ในประสบการณ์ชีวิตของเราเราผ่านการเจ็บผ่านการมีบทเรียนผ่านการเจอคนเก่งๆผ่านการเรียนรู้จากคนเก่งๆเพราะฉะนั้นอีเวนต์เนี้ยก็เป็นการแชร์มุมมองจากคนที่เจอจริงโดนจริงเป็นกูรูที่สามารถถ่ายทอดให้ทุกคนทุกเพศและทุกวัยเลยครับโอกาสนี้มีโอกาสเดียวห้ามพลาดคว้าเลยนะครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับการลงทุนก็ได้เนาะงานเนี่ยมันเหมาะกับทุกคนเลยเนาะที่อยากจะพัฒนาตัวเองเราก็อยากได้ความรู้
จริงๆอายุ18หรืออายุ40ได้หมดนะครับเพราะมันไม่สายเกินไปนะครับว่าคุณก็ยังสามารถพัฒนาตัวเองได้อยู่นะครับ
ก็ไว้เจอกันนะครับวันที่28ตุลาครับ